สวัสดีครับทุกคนผมบิ๊กนะครับ episode นี้ผมมาเป็นพิเศษเพราะว่ามีเรื่องมาบอกกันนะครับ โดยปกติแล้วคำนี้ดีก็จะมาทักทายคุณผู้ฟังแต่เช้าตรู่ใช่ไหมฮะ หน้าที่ของเราก็คือมาช่วยคุณเริ่มต้นวันใหม่ ช่วยเติมความสดใสในยามเช้าอย่างนี้ ให้สมองเราแบบเริ่มสตาร์ทเริ่มทำงานนะครับ แต่ทีนี้ก็ยังมีอีกปัญหาหนึ่งที่หลายคนน่าจะเคยเจอกันประจำก็คือหลับยากนะครับ ในฐานะที่ผมก็เคยมีปัญหาเรื่องการนอนอย่างร้ายแรงมาก่อนเนี่ยนะแล้วก็แก้ปัญหาได้ด้วยการ คือถ้าเกิดฟังคำนี้ดีมาตลอดเนี่ยอาจจะเคยได้ยินผมพูดเรื่องนี้บ่อยก็คือว่าผมเป็นคนนอนเงียบๆไม่ได้ครับ คือผมต้องฟังอะไรสักอย่างหนึ่งนะแต่ว่าจะฟังอะไรสนุกมากก็ไม่ได้อีกเพราะว่าสมองเราจะตื่นแทนที่จะหลับใช่ไหมครับเพลงก็ไม่ช่วย เพราะว่าใจมันจะคอยร้องตามนะเพลงบรรเลงก็ work มั่งไม่ work มั่งจนมาเจอนี่แหละครับเสียงธรรมชาติปรากฏว่าwork ได้ผลหลับสบายนะครับก็เลยมาคิดว่า ถ้าเกิดอย่างนั้นลองทำรายการเวอร์ชั่นส่งคุณเข้านอนบ้างดีกว่าแทนที่จะมาช่วยปลุกให้ตื่นตอนเช้านะครับก็เลยกลายเป็นนี่แหละฮะที่จะมาเล่าในวันนี้ วันนี้ขอแนะนำคำนี้ดี Sleepy ASMR ครับเป็นพอดแคสต์เพื่อการฝึกภาษาอังกฤษบนเตียงนอนโดยเฉพาะนะครับท่องศัพท์กันจนหลับไปข้างหนึ่งเสียงคึกคักเวอร์ชันปกติยามเช้าของผมแบบนี้ก็จะกลายเป็นเสียงแบบนี้นะครับกระซิบกระซาบข้างรูหูนิดนึงแล้วกระซิบอะไรก็คือกระซิบคำศัพท์นี่แหละครับคลอคลอไปกับเสียงธรรมชาติชิลๆซึ่งอย่าง episode แรกเนี่ยก็จะมีให้เลือกฟัง2เวอร์ชันนะครับอันแรกก็จะเป็น Rainforest Version อันที่2ก็จะเป็น Ocean Version ชอบป่าฟังอันแรกชอบทะเลไปอันที่2นะครับแต่เนื้อหาเหมือนกันหรือถ้าเกิดฟังอันนึงเบื่อแล้วสลับไปฟังอีกอันนึงก็ได้นะครับเสาร์ที่4เมษายนเริ่มเป็นวันแรกสำหรับคำนี้ดี Sleepy ASMR ครับจะมาดึกๆหน่อยนะ 3-4 ทุ่มอะไรอย่างนี้ไม่น่าจะมีใครเข้านอนเร็วไปกว่านี้หรือเปล่านะครับแล้วก็เอาตรงๆนะครับอันนี้เป็นซีรีส์ที่ไม่อยากให้ฟังจนจบอ่ะอยากให้ม้อยหลับไปกลาง episode มากกว่านะครับแต่ถ้าเกิดเผลอหลับไปแล้วก็ว่าฟังศัพท์ยังไม่จบเลยถ้าอยากได้คำศัพท์นะครับไปฟังอีกรอบหนึ่งตอนกลางวันก็ได้นะครับแล้วก็สำหรับคนที่นั่งดูเวอร์ชันนี้เป็นวิดีโอบน YouTube นะครับเรามีการขึ้นคำศัพท์กับคำแปลให้ด้วยนะเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่จะเลือกใช้เลยครับก่อนนอนก็ใช้กล่อม อยากเรียนอยากจดศัพท์กันก็มานั่งดูกลางวันทาง YouTube นะครับเดี๋ยวเราจะลง list คำศัพท์แบบเป็น text ไว้ให้ด้วยนะครับคือแปลว่าสามารถก๊อปเอาไปใช้เอาไปเก็บเอาไปแชร์อะไรกันต่ออย่างนี้ได้สะดวกนะครับก็จะใส่ให้ใน show note นะครับที่ thestandard.co หรือว่าถ้าเกิดเป็น YouTube ก็จะใส่ไว้ให้ตรงข้างล่างนะครับในส่วนของ description หรือว่าในช่องคอมเมนต์นะครับตอนนี้แวะมาบอกสั้นๆแค่นี้แหละครับขอบคุณทุกคนที่คลิกฟังแล้วก็ฝากติดตามคำนี้ดี Sleepy ASMR กันด้วยนะครับสวัสดีครับ